กาญจนบุรี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้แห่งชาติ ประจำปี 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่แปลงปลูกป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ หมู่ 4 ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์ โพธิ์พันธุ์ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ ประจำปี 2566 โดยมีนายทศพร รักจันทน์ ผู้อำนวยการส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ กล่าวรายงาน มีนายมานะ เพิ่มพูล ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า นายวิรัช จ้อยสำเภา ผู้อำนวยการส่วนอำนวยการ สบอ.3 บ้านโป่ง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี นายไพฑูรย์ อินทรบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ รวมทั้งหัวหน้าอุทยานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พนักงาน ราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการจากสวนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง ทั้งนี้ นายอนันต์ โพธิ์พันธุ์ ผอ.สบอ.3 บ้านโป่ง เปิดเผยว่า วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ หรือวันรักต้นไม้แห่งชาติ National Annual Tree Care ถือกำเนิดขึ้นจากแรงปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าที่ทรงให้ความสำคัญต่อการบำรุงรักษาต้นไม้ และต้องการฟื้นฟูความสมดุลของธรรมชาติ โดยพระองค์ทรงปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยพระองค์เองมาตลอดพระชนชีพ ด้วยเหตุนี้คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2533 กำหนดวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติ และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2533 ให้ใช้ชื่อว่า วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช แจ้งให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2566 โดยร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้ ด้วยการใส่ปุ๋ย พรวนดิน รดน้ำ ตัดแต่งกิ่ง หรือทรงพุ่ม กำจัดวัชพืช โรค รา แมลง รวมทั้งกาฝาก และกิจกรรมอื่นๆที่เหมาะสมในพื้นที่ที่ได้ปลูกต้นไม้ตามโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟู ป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า พื้นที่ปลูกต้นไม้ในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ 2566 หรือพื้นที่อื่นที่เห็นสมควร ในการนี้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง จึงได้มอบหมายให้ส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2566 ณ บริเวณพื้นที่แปลงปลูกป่า โครงการปลูกฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณสำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ หมู่ที่ 4 ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งแปลงปลูกป่าดังกล่าว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ฟื้นฟูสภาพป่า เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2565 ท้องที่บ้านหนองหอย หมู่ที่ 4 ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ โดยการจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2566 ในวันนี้ จะมีการจัดกิจกรรมปลูกซ่อมแซมต้นไม้ จำนวน 5 ชนิด ได้แก่ มะค่าโมง ตะเคียนทอง ประดู่ หว้า และไผ่ป่า และกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยการใส่ปุ๋ย พรวนดิน รดน้ำ ตัดแต่งกิ่งหรือทรงพุ่ม กำจัดวัชพืช โรค รา แมลง รวมทั้งกาฝาก และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เหมาะสม ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญจน์ ไหลวาริน รายงาน